สวัสดีครับคุณตา วันนี้มาอีกแล้วครับนำอะไรมาเสนอเนอกวันนี้ครับ
ตุ้มปลาไหลปลาหลดใส่เหยื่อได้หมด
ตุ้มอเนกประสงค์ครับ
นะ
มีแบบยาวแบบนี้ครับนี่ มีงาใช้เชือกตะข่ายครับเป็นงา
เชือก
จะใช้ตัวทีนะครับผม ตะแกรง PVC ก็เป็นตัวทีครับ นี่ตัวนี้แนวนอนนะครับเนี่ย ตัวนี้แนวตั้งครับเนี่ย ถ้าจะใส่ ปลาไหลทำไงนะตาใส่เหยื่ออะไร
ใส่เหยื่อปลาไหลก็แล้วแต่ปูหอยอะไรก็แล้วแต่ต้องการ
โอ้ใส่ขวดไหนครับนะขอโชว์หน่อย
นี่
นี่ถ้าใส่ปลาไหลก็เอาปูเอาหอยอะไรใส่ในนี้นะครับเนี่ย
ไม่ต้องทำยาก
ครับ นี่ แล้วก็มัดลงไปแล้วถ้าจะใส่เป็นปลาหลดปลาขาวเนี่ยเอาเหยื่ออะไร
เหยื่อปลา หลดปลา
ปลากระทิง
ทิงไส้เดือน
เอาไส้เดือนเข้าไปในขวดนะครับแล้วก็หย่อนลงไปแบบนี้นะครับนี่ ครับแล้วถ้าจะ ทำดักปลาขาวเล็กใส่เป็นเหยื่ออะไรครับ
ใส่เหยื่อลำเหยื่อ อะไรเหยื่อลำเหยื่อ นี่แหละ
ลำผสมกับ
เหมือน
ไอหัวอาหารนะครับใช่ไหม
ใช่
นี่ อเนกประสงค์ครับตัวนี้ใช้เป็น นี่ทำแบบด้านตั้งนะครับ แล้วก็ใส่ไอ้งาเป็นเชือกครับตัวนี้ดักปลาไหลได้ดักปลากระทิงปลาหลดได้ ปลาขาวหน้าได้ครับ ดีไม่ดีปลาช่อนอะไรก็น่าจะเข้าฮะถ้ามีปลาเล็กอยู่ข้างในนะฮะ อาจจะเข้าไปกินปลาเล็กต่อหนึ่งครับ ข้างบนก็จะใช้เป็นไอ้เนี่ยนะเปิดอะไรอย่างนั้นแล้วก็มี
นี่เปิด
เปิดแล้วก็มี
นี่สลักล็อก
สลักลวดนะครับนี่ ล็อกไว้ครับ นี่ ดีมากเลย ครับตัวนี้ก็เหมือนกันฮะทำเป็น คล้ายๆกับไอ้ไซ แบบตั้งแต่โบราณเรานะครับแต่ตัวนี้ใช้เป็นตะแกรง PVC โครงเป็น ลวดนะครับ สูงก็ประมาณ20 เซนฮะกว้างก็15นะฮะเนี่ย ฮะ แล้วก็ใช้ขวด เจาะรูเป็นเหยื่อนะครับข้างในนี้นะครับเนี่ย ครับ ทำดัก น้ำไหลก็ได้น้ำ นิ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าน้ำนิ่งแล้วก็ใส่เหยื่อหรือไม่ก็ เอาไว้ในที่แบบมีใบไม้ปกหน่อยหนึ่งมันก็ปลาก็จะเข้าไป หรือว่าเป็นที่วางไข่หรือเข้าไปหาอาหารนะครับนี่ ใส่ประยุกต์นะครับนี่หรือว่าเป็นที่ดักแบบประยุกต์ที่ให้มันดักได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ คุณตาก็ทำมาเสนอฮะเผื่อใครอยากจะเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับผม นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่องใหม่ครับช่องเก่านี้ ที่ทำอะไรเยอะแยะหายไปหมดเลยเพราะว่าโดน ไอ้แฮ็กไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับผมครับ โอเคนะครับสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวคุณตามีอะไรดีๆจะนำเสนอ ให้อีกครับเนี่ยอุปกรณ์ประดิษฐ์ของคุณตานะครับคุณ
มันบ่ใส่มือ
นี่ครับวันนี้ก็
โลใส่งา
รอใส่งาครับวันนี้ทำไอ ขายที่หน้าร้านนะครับนี่ ครับผม ครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ